ตอบความเห็นนี้นะคะ ใครที่อยากจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปนะคะ รุ่นน้องของวง Enhypen ไอแลนด์ ซีซั่น สอง เปิดแล้วนะคะ ต้องสมัครให้ทันวันที่ สิบ ตุลาคมนี้เวลาเกาหลีด้วย แล้วมันสมัครยังไง ไปดูวิธีการสมัครกันค่ะ หลังจากที่เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ที่ปักไว้ด้านล่างนะคะ ก็จะเจอเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดสมัครได้เลย ไม่ว่าจะสัญชาติอะไรหรือว่าอยู่ที่ประเทศไหนก็สมัครได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าสามารถมาวิดีโอคอลได้ตามเวลาที่เขาบอกไว้ค่ะ โดยสามารถเลือกสมัครได้ทั้งหมด สี่ ภาษาด้วยกันนะคะ เกาหลี อังกฤษ ญี่ปุ่น แล้วก็จีนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการสมัครแบบภาษาอังกฤษนะคะ แนะนำให้ใช้ Google Chrome นะ เพราะว่ามี Translate ด้วยสามารถช่วยแปลได้นะคะ และสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนที่จะสมัครก็คือ คลิปแนะนำตัว คลิปความสามารถ แล้วก็รูปถ่ายหน้าตรงค่ะ กด Apply for Audition ได้เลยค่ะ หน้าแรกจะเป็นการอนุญาตสิทธิ์ในการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆ ทั้งรูปถ่ายและวิดีโอต่างๆ ในรายการ ลงมาที่ล่างสุดกด yes แล้วกดถัดไปเลย หน้าที่ สอง จะเป็นการ verify อายุว่าเราอายุเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าอายุไม่ถึง สิบสี่ ปี จะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมคือการรับรองจากผู้ปกครองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน สิบสี่ แล้วก็กด yes ต่อได้เลยค่ะ และหน้านี้เป็นการอนุญาตให้เขาเก็บข้อมูลในการสมัครของเราเป็นเวลา สอง ปีค่ะ กด yes แล้วไปต่อค่ะ และหน้านี้เป็นตารางการออดิชั่นรอบที่ สอง ค่ะ ซึ่งจะแบ่งตามภาษาและประเทศนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งให้ยึดเอาภาษาเป็นหลักนะคะ ว่าเราพูดภาษาอะไร อย่างวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนนะคะ เป็นของประเทศไทยจะมีภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาไทยนั่นเองค่ะ หน้านี้จะให้เลือกว่าเราเลือกออดิชั่นแบบเดี่ยวหรือว่าแบบกลุ่มนะคะ ถ้าเรามาคนเดียวก็กด individual แล้วก็ไปต่อเลยค่ะ หน้านี้จะเริ่มให้เราใส่ข้อมูลส่วนตัวแล้วค่ะ อย่างแรกเราอยากออดิชั่นด้วยการร้องการเต้นหรือว่าการแรปใส่ชื่อแล้วก็ใส่เพศของเรา ซึ่งต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้นค่ะ ถัดมาจะให้เราใส่ประเทศที่เราอยู่อาศัยในปัจจุบัน อีเมล address วันเกิด ที่อยู่ เบอร์ติดต่อ ความสูง น้ำหนัก สุดท้ายก็ต้องใส่ไฟล์และลิงก์ที่เตรียมไว้ตอนแรกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่าย วิดีโอแนะนำตัว วิดีโอออดิชั่น และช่องทางการติดต่อผ่านโซเชียลมีเดียของเราค่ะ เมื่อใส่ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็กดส่งได้เลยค่ะ หลังจากนี้ก็รอการติดต่อกลับนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ